สี่ท่าหรอท่าไหนเดียว อวดกระจกปะ ใช่ไม่รู้ใครซื้อให้นะคะลืม สวยเนาะ สวยจริงหรือเปล่าเนี่ย มาดูไลฟ์ที่ไลฟ์หน้าสดอะไรก็ชมว่าสวยกันตลอดเลย สวยจริงหรือเปล่าเนี่ย ขอทาลิปกลอสแป๊บนึงนะคะ อุ๊ยน่าจูบมาก จริงไม่ชมพร่ำเพรื่อ น่าจูบยัง อุ๊ยแอบจูบอ่ะ งงอ่ะ เดี๋ยวแบตเหลือประมาณ15สิอาจจะต้องไปนะคะ If my battery อ๋อนี่ไง ชาร์จได้ป่าวะ อุ๊ย ทุกคน อ้าวไม่ได้ว่ะ เขาไม่ได้เสียบปลั๊กอ่ะ <gasps> จบหน่อย คือมันมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ได้เสียบ <laughs> คือเขาไม่ได้เสียบไฟ อาจจะต้องไปบอกเขาอะ cannot ยังไม่เขายังไม่ได้เสียบปลั๊กอันนี้ไปส่องมาแล้ว คือมันเป็นไฟของต้นคริสต์มาสมั้ง จบข่าว <laughs> จบข่าวละ อดละ Don't tell me you going to plug on the Christmas. Yes, it's the plug of Christmas tree, but they didn't plug in right now, so I cannot. ฉันยังไม่สามารถจิ้มเข้าไปได้นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะแบบว่าสามารถทำได้ จบละ ปลั๊กพ่วงทำฉี่ใช่ ตอนแรกคิดว่าปลั๊กพ่วงจะใช้ได้นะคะ สรุปใช้ไม่ได้เฉย Left how many battery? 18. 18 right now. หัวฟูมากดูดิวันเนี้ย หัวฟูมาก แล้วพุงซีนออกง่ายมากเลยอะทุกคน อุ๊มีคนส่องไฟให้ด้วยนะคะ แสบตามาก <laughs> ร้านรอหอมอะ วันนี้นะคะมาได้แป๊บหนึ่งค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวแบตมันหมด Use 8% หรอ You want me to use 8% ใช่ไหม โอเค อ้อย เข้ามาอีกไหมคะ ยังไม่แน่ใจเลยอะวันเนี้ย แสบตาเลยอะเมื่อกี้มีรถส่องไฟเข้าหน้า <laughs> Use only three เมนูนี้มันน่ากิน แสบตา แสบตาเลยอ่ะ อยากกินสั่งเลยรอแม่อีก จริงไม่รู้คุณแม่จะเสร็จเมื่อไหร่นะ คือนานมาก คือซีรอมาสักพักแล้วตั้งแต่ประมาณ บ่ายโมงได้อ่ะ เออ จริง หรือว่าซิงควรไปหา ร้านที่มีปลั๊กนั่งดี ทุกคนว่าไง ซิงควรไปหาร้านที่มีปลั๊กนั่งไหม ไปนั่งร้านมีปลั๊กก็ดีจะได้ไม่รอเปล่าใช่ไหม แต่ก็ไม่รู้ว่าร้านไหนมีปลั๊กอะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนร้านตอนนี้ใช่ไหม เราก็จะต้องซื้ออาหารใหม่ เราก็จะเสียเงินแล้วเราก็จะอ้วนด้วย ถ้าเราเปลี่ยนร้านตอนนี้ เราก็จะต้องซื้ออาหารใหม่ แล้วก็จะอ้วนด้วย หรือว่าไปอเมซอนไหมอเมซอนมาอยู่ข้างๆเนี้ย ของหวานต่อดีไหมคะ แรงมาก ชีฝนแรงมาก นี่เรียกว่าชีฝน คนไหนคือชีฝนนะ ชีฝนที่ชอบโพส X บ่อยๆกำลังคิดอยู่หรือว่าซิงควรไปอเมซอนดีไหม ไปปะ นั่นเฉลิมศรีเออ อันนี้ก็แหม่มสีเห็นไหม ใครจะไปจำได้ แหม่มสีเฉลิมศรี ไปปะไปปะ ไปอเมซอนไหม ฉันจำได้หมดเป็นตำรวจแหกเรียลส์ แหกเรียลคืออะไรอ่ะ อุ้ยแบตเหลือ15%แล้วอ่ะ เราต้องไปละ แล้วถ้าร้านอเมซอนมันไม่มีปลั๊กให้เราล่ะ เราจะทำยังไง ใส่ไปแล้ว ถ้าร้านอเมซอนมันไม่มีปลั๊กให้เราอ่ะ แล้วเราออกมาจากร้านแล้วด้วยนะ กิกสเตอร์รู้จักทุกคนเหรอ จริงด้วยทุกคน มันไม่มีอ่ะ โอ้ยทุกคนซีนไปก่อนนะ พี่หมิวไอ้นี่มาละ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ พี่หมิวทักมาแล้ว เจอกันนะ